แด่แด่วายคู่ไปเลย สวยเลยสี่ร้อยไหลไปอีกหนึ่งโอ้โห มีวายอยู่ไกลขนาดนี้ไหลถึงไหมเนี่ยแม่มึง ซื้อ bet สามสองร้อยยี่สิบห้าบาท คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนในทุกๆวันเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เรามากับเกมกิเลนค่าย PG นะคะ ทุกคนแคทลี่เล่นเว็บเมสซี่บลูนะคะเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องทำ turn นะคะ ทุกคนใครอยากเล่นตามหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแคทลี่สามารถตามมาได้เลยแคทลี่มีกลุ่มเอาไว้ตามเกมแตกกันด้วยนะคะเออในกลุ่มจะคอยส่งเกมแตกบอกกันตลอดเลยนะคะ ทุกคนสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นการเออเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเกมนี้ดีกว่านี่เหลือเศษแปดสิบห้าบาทมาปั่นแปดต่อปั่นได้สองสองห้าซื้อ bet สามแตกมา หนึ่งพัน นะคะ จากเศษตังแปดสิบห้าบาทต้องมินซี่นะคะนี่เป็นไงแล้วก็เต้ากระมวลชนกนี่แตกวัวมารัวๆเลยนะคะทุกคนสามารถตามเกมแตกกับคนที่ส่งในกลุ่มมาได้เลยนะคะนี่กิเลนเต้าไมโลก็แตกดีนะคะโอเคไหมสามารถเข้ากลุ่มได้เลยไม่มีค่าเข้านะคะ เข้ากลุ่มฟรีเด้อสาวโอเคไหมโอเคไหมเข้ากลุ่มฟรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่ะจะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บเมซี่บูไว้กับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ทุกคนมา เฮ้ยได้เวลาเปิดงานแล้วกิเลนทุนเก้าสิบเก้าบาท มาเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะปั่นเก้าสิบเก้าบาทนี้พุ่งไปได้เท่าไหร่นะทุกคนแต่กิเลนวันนี้บอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งทุกเกมเลยสาวถ้ำหลบไป ลักกี้เนโกะหลบไปวันนี้กิเลนจะเฉิดฉายนะคะทุกคนในกลุ่มตอนแรกอะแคทไม่รู้ว่าจะอัดเกมอะไรลง YouTube เพราะว่ากดแมวอะแมวไหลนอกก็ไม่ได้ซื้อก็แม่งโคตรเกลือวันเนี้ยแคทไม่รู้เป็นอะไรกับแมวนะคะวันนี้แมวเกลือมากสาวถ้ำคือแบบมีไหลได้นิดหน่อยแต่ว่ามันมันปั่นทุนไม่ขึ้นเลยอะแคทก็เลยตัดสินใจว่าแคทลี่มาปั่นกิเลนดีกว่า เออมาทุนอ้าวเดี๋ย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 ว เดี๋ยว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 ทุนเก้าสิบเก้า เฮ้ยบักปะเนี่ยพี่ชาย พี่ชายมาไงไปไงพี่ชาย ไปไปไป ไหลต่อเผื่อเข้าฟรีนะทุกคน เออ เฮ้ยสวยวายคู่วายคู่ไปเลยไหลกระหล่ำนะคะอู้ไหลต่อสวยมากนี่ขนาด bet หนึ่งนะเนี่ยพี่เลน กิเลน bet หนึ่งไหลสวยมากนะทุกคน bet หนึ่งไหลนอกเนี่ยมายี่สิบสามบาทนะ ไปกันต่อไปกันต่อตอนนี้ยังไม่มีเข้าฟรีนะคะแล้วก็จะไม่ไม่มีท่าทางที่จะเข้าฟรีด้วย <laughs> เออ scatter มันไม่ลงมาให้แคทลี่เลยอ่ะอะไรครับเนี่ย ไป bet สามต่อห้าสิบหมุนเลยไม้นี้ ยังไงก็ต้องไหลปังๆมาให้แคทลี่นะ โบไปโบไป เออเอ้ยโหไหลเค ตัวถูกกระจ้องหลังเวอร์ bet สามไม่ไม่ love เลยอะ bet สามไม่ love เลยยังไงอุ้ยนี่ไง bet สามนะคะ bet สามกิเลนไหลนอก ได้มาสี่ร้อยเก้าสิบสองบาท โอ้โห โอ้โห โอ้โหสวยจัด สวยจัดสวยจัดพี่กิเลน เฮ้ยเมื่อกี้กำลังแคทกำลังพูดอยู่เลยว่ากิเลน bet สามไม่มาเลยสู้ bet หนึ่งไม่ได้ พูดปุ๊บมาปั๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับไหลไปต่อดี กลัวที่ไหนล่ะคนอย่างแคทลี่เนี่ยนะเออไม่เคยกลัวครับ คนอย่างนี้แคทลี่มันไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วท่านผู้ดู <laughs> มาคุณเก้าสิบเก้าปั่นมาได้พันสามละขอซื้อหน่อยได้ไหม ขอลองซื้อหน่อยละกันสองร้อยยี่สิบห้าไป กิเลนวันนี้เล่นแบบไม่ต้องคิดมากเลยเพราะว่าลายเกมสวยจัด เพราะว่าลายเกมสวยจัดเลยนะคะ bet สูงอ่ะถามว่ามาไหมมานะแต่ว่า มันต้องกดกดมือเปิดโบปิดโบสลับไปอ่ะเออเพราะว่าถ้าเราเล่น bet สูงแล้วทุนเรามีน้อยอ่ะถ้าทุนไม่หนาจริงอ่ะเราจะกด auto เปิดโบไปเรื่อยๆย้ำๆย้ำๆมันไม่ได้ไงทุกคนอย่างเราตอนนี้เรามีพันกว่าบาทใช่ไหมทุนเราอ่ะเรายังเล่น bet หนึ่ง bet สาม auto ห้าสิบหมุนแปดสิบหมุนเราก็ยังได้ เพราะว่ามันมันมันไม่ได้กินมันไม่ได้กินทุนเราจนเกินไปอะถ้ามันเกลือ แต่ถ้า bet สูงนี่คือแบบโอ้โหโอกาสเปอร์เซ็นต์การเสี่ยงในการ auto นี่โอ้ย บ่อยเวอร์ เดี๋ยวซื้อสองร้อยยี่สิบห้า จ่ายหน่อยก็ได้มั้งพี่ชาย J ช่องหนึ่งมาเลยครับ J ช่องหนึ่งเอ้ย Q นี่หว่าเอ้ยพูดผิดเป็น J เป็น Q แบบแบบแบบวายคู่ไปเลยสวยเลยสี่ร้อยไหลไปอีกหนึ่งโอ้โหมีวายอยู่ไกลขนาดนี้ไหลถึงไหมเนี่ยแม่มึง ซื้อ bet สามสองร้อยยี่สิบห้าบาท ตอนนี้ได้กำไรแล้ว กำไรเหลือเหลือท่านผู้ดู เออเฮ้ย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 อย่าเพิ่งหยุดหมุนเฮ้ เออเคแถวสามไปเลยกรอบทอง โบ๊สวยดั่งใจสมเวอร์ไหลเอต่อ เออต้องงั้นเก็บตัวคูณไปนิดหน่อยก็เอาละวะคูณยี่สิบกว่า ไหลตัวถูกให้ก็ไม่โกรธนะบอกตรงบอกตรงเลยค่ะ <laughs> วันนี้มาเวกวางตีนนะเนี่ย มึงกวางติงกูกูกวางติงมึงต่างคงต่างกวางติงหนึ่งต่อหนึ่งเสมอ <laughs> อะยอเย็นนะ <laughs> เออวันนี้กินอะไรเข้าไปเนี่ยดูแบบแปลกๆนะคะนี่ เฮ้ยกิเลนซื้อ bet สามนี่ดีมากเลยนะเนี่ย คูณยี่สิบห้าแล้วอะเอาดีครับ เอาดีครับ ก็มาดีครับ ใครกลัวแล้ว ใครมาจะไปกลัวแล้ว ไปหนึ่งหมุนแปดร้อยไหม แปดร้อยถึงไหม อีกสี่สิบบาท ไม่ถึงนะคะ bet สามซื้อนะได้มาเจ็ดร้อยหกสิบสองบาท โอ้ยวันนี้กิเลนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยทุนเก้าสิบเก้าขอเล่น bet สิบไหลนอกสักสิบหมุนมา แล้วเดี๋ยวแคทลี่พอละ ทุนเก้าสิบเก้าแค่นี้ก็ชื่นใจ ชื่นใจ เฮ้ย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 เข้าฟรี เข้าฟรี เข้าฟรี bet สิบเข้าฟรี bet สิบนั่นไง ก็มาดิครับ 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 เข้าฟรี bet สิบโอ้โห แสดงว่า bet ต่ำไหลนอกดี เข้าฟรีไม่เข้า เอ้ยเอาสรุปใหม่อีกรอบ bet ต่ำไหลนอกดี ซื้อได้ แต่ bet สิบ bet สูง เข้าฟรีเกมนะคะ แต่ให้เท่าไหร่ต้องดูอีกหนึ่งเรื่องนะได้ต้องดูอีกหนึ่งรอบนะท่านไปดู อ่ะ ไม่ไหลเลยนะวายคู่วายคู่วายคู่กับผีอะดิ โอ้ โอ้โหน้อยเฟอร์ ใช้อะไรหมดเนี่ยวันนี้แปดสิบบาท คูณสามอยู่เลยอ่ะ เออไหลสิบคูณเอ้ยคูณเจ็ดไปต่อเลย ไปไปไปไหนไปไหน เอไปไหนไม่ไหลต่อไปไหน น้อยมาก bet สามมาซื้อกำไรเยอะๆกว่านี้อีกปะคุณ โอ้ยเข้าฟรีมาทั้งทีก็ให้ดีใจอยู่วึบนึงอะเนาะ แม่ไอเราก็นึกว่าจะให้มาสักแปดเก้าร้อย โอ้ยโอเคถ้าทุกคนใครอยากตามกิเลนตามได้เลยนะสำหรับวันนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ